สุดท้ายของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ ในช่วงนี้มาพูดคุยกันในส่วนของผู้ว่าธปท.คนใหม่กับนักวิชาการด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองนะคะ รองศาสตราจารย์ดร.สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีนะครับ
อาจารย์ครับผู้ว่าคนใหม่เป็นยังไงครับไม่ถูกใจบรรดานักวิชาการเยอะแยะเลยสเปคไม่ได้เรื่องอะไรทั้งหลายแหละแต่ก็มาเป็นเขาบอกเป็นห่วงประเทศไทยอาจารย์ว่าไงครับ
<laughs> เขาพูดอย่างนี้ดีกว่าเพราะอาจารย์เวลาจะพูดนะฮะก็พูดง่ายก็อาจจะเรียกว่าเอาเป็นข้อมูลเป็นอะไรต่าง
ครับ ครับ ครับ
แม้ว่าจะมีชอบไม่ชอบ
ครับ
นะครับแต่ว่าผมจะพยายามตัดไอ้ตัวนี้ออก
ครับ
หมายถึงว่านะฮะผู้ว่าคนใหม่อย่างนี้แล้วกันนะครับว่า
ครับ
จริงๆถ้าดูจากประวัติแล้ว เราก็คิดว่ามันมีความเหมาะสมในบางในหลายเรื่องเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าต้องยอมรับหนึ่งว่านะครับการที่จะเป็นผู้ว่าของแบงก์ชาตินั้น นะครับคุณสมบัติเรามาดูหน้าคุณสมบัติ
ครับ
หนึ่งแน่นอนต้องรู้เรื่องการเงิน
ครับ
นะครับเราก็ผู้ว่าการเงินในที่นี้หมายถึงอะไรเพราะบทบาทของแบงก์ชาตินั้น นะครับจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเขาเรียกว่าหนึ่งดอกเบี้ย
ครับ
สองเรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องการเงินทั้งนั้นแต่ตัวนี้มันไม่พอ เพราะว่าบทบาทของแบงก์ชาตินั้นก็เหมือนกับบทบาททั่วไปคือหนึ่งจะต้องมีส่วนร่วมในการกระตุ้นเศรษฐกิจคืออัตราการเติบโตแต่ว่าบทบาทนี้จะน้อยกว่าทางกระทรวงการคลัง สองบทบาทเหมือนกัน รักษาเสถียรภาพทางการเงินและการคลัง สามบทบาทอันนี้ก็คือเรื่องของการกระจายรายได้ สี่การจ้างงาน นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของบทบาทแต่ว่าวันนี้ เรื่องของการเงินของแบงก์ชาติเนี่ยโลกมันเปลี่ยนแล้วนะ
ครับ
องค์การสหประชาชาติก็ดีได้มีการออกมาตรการ Sustainable Development แล้วเดี๋ยวนี้คุณดู IMF World Bank ทุกแห่ง
ครับ
จะมีพูดถึงเรื่องของระบบการเงินต้องสัมพันธ์กับการพัฒนาอย่างยั่งยืน การพัฒนาอย่างยั่งยืนหมายความว่าจะคำนึงถึงสภาพแวดล้อมจะคิดถึงเรื่องสิทธิสตรีมันเกี่ยวอะไรกับแบงก์เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับการปล่อยกู้
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นการปล่อยกู้เนี่ยสมัยก่อนก็บอกว่าเฮ้ยตลาดการเงินเนี่ยเน้นเรื่องอะไรครับเรื่องของการเงินเรื่องของอะไรครับเป็นเขาเรียก
ครับ
shareholder capitalism ทุนนิยมของผู้เป็นเจ้าของ คิดอย่างเดียวกำไร ประเทศโลกมันพังเพราะเดี๋ยวนี้แนวทางใหม่ต้องเป็นทุนนิยมแบบคำนึงถึงผู้มีส่วนได้เสียนั่นหมายความว่าไม่ใช่เอากำไรอย่างเดียวนะ
ครับ อืม
กำไรอาจจะไม่ ได้มากมายเพราะส่วนหนึ่งต้องแบ่งให้กับผู้มีส่วนได้เสียคนที่ทำงานกับคุณสังคมโลกอะไรต่างๆเหล่านี้โลกร้อนด้านของคำนึงถึงเด็กเพราะฉะนั้นเรื่องของการปล่อยกู้ต่างๆเหล่านี้ต้องมันมีความรับผิดชอบมากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของบทบาทและเดี๋ยวนี้การดำเนินมาตรการ อาจารย์ทั้งหมดนะครับแบงก์ชาตินอกจากรู้เรื่องการเงินต้องรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ที่สำคัญมากนะฮะเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นยังไม่พอโลกอันใหม่อยู่ดีๆมีในทรัมป์เข้ามาโอ้โหเล่นโลกปั่นป่วนไม่หมดเลย
โอ้ใช่ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องรู้เรื่องภูมิรัฐศาสตร์โอเคเพราะนี่คือบทบาทสำคัญแต่แน่นอนเราดูผู้ว่าแบงก์ชาติที่ผ่านมาแต่ละคนก็ไม่จะมีบทบาทครบทุกอันต้องยอมรับนะครับแต่อย่างน้อยที่สุดบทบาทที่สำคัญที่เขาต้องรู้เรื่องของบทบาทสำคัญการเงิน นะครับเรื่องของดูแลเรื่องการเงินนี่สำคัญมากเรื่องของเสถียรภาพเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้หนีไม่พ้น และที่สำคัญที่อาจารย์ไม่ได้พูดถึง
ครับ
บทบาทที่สำคัญที่สุด ต้องมีความเป็นตัวของตัวเอง อันนี้สำคัญมากต้องมีความเป็นอิสระนะครับในลักษณะมายังไงก็ตามจะญาติดีกับรัฐบาลหรือยังไงก็ตามไม่เป็นไรแต่การญาติดีนั้นจะต้องรักษาความเป็นอิสระของตัวเองพูดง่ายๆจะไม่ต้องเห็นด้วยกับรัฐบาลแต่บางเรื่องเห็นด้วยรัฐบาลเพราะสถานการณ์บริบทบอกว่าคุณจะเห็นด้วยแต่ในบางบริบทอาจจะต้องขัดแย้งในทั้งเศรษฐศาสตร์มันเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
เราบอกว่า จะต้องพัฒนาเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจเสถียรภาพ เรื่องของการจราได้ถ้าเราทำได้ทั้ง3ตัวเยี่ยมเลยไม่มีปัญหาแต่บ่อยครั้งมันจะต้องตัดสินแหละว่าเฮ้ยเราจะให้มีการเติบโตหรือต้องรักษาเสถียรภาพเติบโตมากไปเสถียรภาพพังนั่นแหละครับอาจจะเกิดการขัดแย้งได้เลยเพราะนั่นหมายความว่าฝ่ายรัฐบาล ก็ต้องการหาเสียงเพราะฉะนั้นกระตุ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 ้นพอกระตุ้นมามันเลยขีดเสถียรภาพเพราะผู้ว่าแบงก์ชาติต้องมีเขาเรียกว่าความเป็นตัวของตัวเองและกล้าพอที่จะบอกรัฐบาลผมไม่เห็นด้วยกับคุณนะในกรณีไม่ควรที่จะกระตุ้นเพราะกระตุ้นไปเกิดที่ตรงนี้แต่ว่าการไม่เห็นด้วยไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันถ้ามันมีความเก่งทางด้านทางการทูตอันนี้ง่ายหน่อยไม่เห็นด้วย นะครับแต่ขณะเดียวกันไม่ถึงกับว่าทะเลาะกันนะครับอันนี้ก็จะทำแต่ต้องเป็นบทบาทที่สำคัญที่สุดผมบอกได้นะครับความสำคัญที่สุดในแง่ไหนคือความเป็นกลางและต้องที่ตรงนี้และการบริหารของแบงก์ชาติไม่ใช่คนเดียวเพราะอย่าไปมองผู้ว่าเอ้ยมาแล้วจะเป็นอย่างนั้นมันมีเรื่องของกนง.ด้านต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าผู้ว่าแบงก์ชาติเห็นกับทางด้านรัฐบาลต้องทำอย่างนั้นมันจะต้องเกี่ยวข้องกับทางด้านของอะไรครับทางด้านของ ผู้อะไรครับผู้ร่วมบริหารอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะเรียนว่าผู้ว่าแบงก์ชาตินั้นจะต้องมีคุณสมบัติที่อาจารย์ได้บอกนะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญอันหนึ่งก็ว่า ถ้าดูจากผู้ว่าแบงก์ชาติคนปัจจุบัน
ครับ
แล้วก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเราดูหลายเรื่อง เนี่ยผมดูทั้งด้านของครอบครัวของท่านด้วยครอบครัวของท่านเนี่ยน่านับถือนะครับขุนศิริลักษณ์
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นอะไรครับตลาดหลักทรัพย์
ครับ ครับ
คุณพ่อก็เป็นปลัดเป็นคนที่ดีมากเลย
ครับ
มีความต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นนี้ผมก็คิดว่าเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่าคงเรียกว่าท่านเมียใหม่เนี่ยคงจะมีเรื่องของอะไรครับเรื่องของจริยธรรมจรรยาบรรณเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นดูแล้วนะครับผมคิดว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เรามองข้ามไม่ได้แต่นี่อันนี้ยังไม่พอ
ครับ ครับ
ถามว่าท่านมีความรู้ทางด้านการเงินการคลังไหมดูจากประวัติมีครับท่านจบปริญญา โท3ตัวนะครับมีเรื่องของการเงินด้วย
ครับ ครับ
มีเรื่องของอะไรครับมีเรื่องดูเรื่องเศรษฐกิจการเมืองด้วยนะอะไรแบบนี้แล้วก็บริหารดูแลกองทุน
ครับ
นะครับแล้วก็มาสู่เรื่องของอะไรครับธนาคาร
อืม
ออมสินเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็มันมีความรู้ความสามารถและแน่นอนในด้านนี้เขาหนีไม่พ้นการบริหารพวกนี้เขาจะต้องมีความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์นะครับในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็ขณะเดียวกันก็คงจะมีเรื่องที่สำคัญอันหนึ่งเกี่ยวข้องกับการบริหารการจัดการเพราะฉะนั้นจะว่าไปได้ถึงความรู้ในกรณีผมคิดว่า
ใช่ค่ะ
ไปดูถูกท่านไม่ได้แน่นอนนะครับเพียงแต่ว่าไอ้ความรู้เหล่านี้เราอาจว่าเฮ้ยอีกท่านหนึ่งจบจากเมืองนอกหรือจากอะไรต่างๆผมคิดว่าในด้านความรู้ต่างๆเหล่านี้มันมาจากได้หลายสายครับนะครับแต่สิ่งที่คนกลัวกันว่าเฮ้ยการเลือกตั้งครั้งนี้ มันดูมันนะครับนะมีคู่แข่งมาจากแบงก์ชาติมีจากอะไรต่างๆ
อืม
อันนี้ดูแล้วคนคนนี้นะครับอยู่ดีๆก็โผล่เข้ามาเพราะฉะนั้นนี่เป็น
ค่ะ
perception ของคนและนักวิชาการจำนวนเยอะซึ่งก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่และยิ่งขณะนี้เราเห็นว่าผู้ว่าแบงก์ชาติคนปัจจุบันก็ถูกแรงกดดันทางการเมืองเยอะมากเยอะมากแล้วก็เราดูนะในอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็ถูกรัฐบาล
ครับ อ่า
นะครับอยู่รัฐบาลเนี่ยนะครับ เล่นไล่ออกหม่อมเต่าเนี่ยเห็นได้ชัด
อ่า อ่า
นะครับแล้วก็มีสำรองนี้เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็เกิดนะและอย่างในต่างประเทศคุณดูนะครับ
อืมทรัมป์
ทางด้านของตุรกีไล่แบงก์ชาติออกมาหลายรอบเลยนะครับแล้วก็ทางด้านทรัมป์ก็ทำท่าที่จะอะไรครับอยากจะไล่ ผู้ว่าแบงก์ชาติซึ่งจะกำหนดหมดอายุเนี่ยเดือนพฤษภา แต่เขามีรัฐมนตรีคลังดีมากเพราะรัฐมนตรีคลังนะมาบอกทางด้านทรัมป์บอกเฮ้ย อย่าไปไล่เขาเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับบริบทอันเนี้ยนะครับเขายังไงก็คงจะลดดอกเบี้ยอยู่แล้วและขณะเดียวกันคุณไปไล่เขาออกนะครับให้มันออกก่อนกาลเวลาไปกระทบกับเรื่องของความเชื่อมั่นต่อสถาบันมันกระทบกับคุณเองกระทบกับเรื่องของเศรษฐกิจเพราะฉะนั้นนี้ก็ดีนะฮะตัวรัฐมนตรีคลังเป็นคนเบรกประธานาธิบดีด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ขอเริ่มต้นที่ตรงนี้ว่าในกรณีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ผู้ว่าแบงค์ชาติเรื่องคุณสมบัติผมจะไม่ไปพูดถึงเพราะมันมีเหมือนผู้ว่าแบงค์ชาติคนอื่นเพียงแต่ว่าถ้าดูจากเรื่องของอะไรครับคู่แข่งก็มีจำนวนไม่น้อยที่ดูแล้วโอ้โหหวือหวามากตรีโทเอกอะไรที่เก่งอะไรทำนองนี้แต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าคนที่มาใหม่นั้นขาดคุณสมบัติมีคุณสมบัติครับนะครับในการที่จะดูแลแต่สิ่งที่ผมกลัวคือเก่งหรือไม่เก่ง สิ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องรู้เรื่องทางการเงินรู้เรื่องอะไรรอบด้านได้ดีและที่สำคัญมากกว่านั้นสามารถที่จะนะครับรักษาเขาเรียกว่าอะไรครับจริยธรรมจรรยาบรรณและความกล้าและความเป็นอิสระอันนี้ต่างหากครับที่ผมจะดูเพียงแต่ว่าในตอนที่เราเลือกตั้งเราก็เกิดไปมีความรู้สึกเอ๊ะชักยังไม่เคยแน่ใจอันนี้ผมว่ารอเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ดีกว่าแต่ผมยังไม่เคยอยากจะเริ่มต้นในทางลบเลยครับขอเวลาเป็นพิสูจน์เพราะในอดีตมันมีอย่างนี้
ครับ
ในประเทศต่างๆเนี่ยผมยกตัวอย่างก่อนจะมาพูดประเทศไทย
ครับ
เราจะเห็นว่ามีผู้ว่าทางด้านรัฐบาลเนี่ยที่ตุรกีเลย ไล่ ทางด้านผู้ว่า ออกเอาผู้ว่าคนใหม่เพราะนึกว่าจะอยู่ในสายเดียวกันลดดอกเบี้ย
อืม
ปรากฏว่าไปสักพักหนึ่งผู้ว่าคนที่รัฐบาลมา ไม่ยอมรัฐบาล รัฐบาลไล่ออกอีก เปลี่ยนแบงค์ชาติ 2-3 ราย ไล่ทีไร ผู้ว่าแบงค์ชาติที่คิดว่าจะยอมเขาอะไม่ที่สุดไม่ยอมตอนหลังประธานาธิบดีตุรกียอมแพ้เพราะเงินเฟ้อขึ้นไปถึง60 กว่าเปอร์เซ็นต์ในที่สุดต้องอะไรครับยอมผู้ว่าแบงค์ชาติในการที่จะใช้รักษาสิทธิภาพเพื่อกดตรงนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับว่าที่เราดูอยู่เนี่ยถ้าผู้ว่าแบงค์ชาติเนี่ยนะครับไปยอมถึงจุดหนึ่งนะท่านก็จะเสียชื่อแต่นี่ไม่หมายความว่าท่านจะมีการคัดค้านเพียงแต่เราเปิดโอกาสแต่ว่าที่สองเมืองไทยเรา มามีคนนอกครับ คนนอกใครครับหม่อมเต่า เราก็รู้ถูกไล่ออก นะครับโดยรัฐบาลที่สัมพันธ์การนี้
อ่านึกออกครับจำได้
นี่ก็ กับอีกคนหนึ่งเป็นคนนอก
ครับ
แต่ก็กล้าอะไรครับกล้า อะไรครับ กล้าที่จะเรียกว่าต่อสู้กับรัฐบาล หม่อมปรีดียาธรไง
อ๋ออุ้ยอุ้ย
นะบอกดีๆไม่ได้มาจากแบงค์ชาตินะฮะ
อืมหม่อมอุ๊ย
อ่ะอุ้ย
แต่ก็ นะรัฐบาลตั้งขึ้นมาแต่ว่าจริงๆเขาไม่ได้ยอมรัฐบาลเพราะฉะนั้นผมคิดว่าขณะนี้แน่นอนกลุ่มนักวิชาการก็ออกมาทางด้านลบผมเพียงแต่ว่าต้องการที่จะเปิดโอกาสให้กับท่านผู้ว่าคนใหม่นะครับในการที่จะพิสูจน์ตัวเองว่าเราสามารถมีความรู้นะครับความรู้ความสามารถนะแล้วก็ที่สำคัญมีความเป็นตัวของตัวเองในลักษณะที่จะแล้วกันที่จะพูดกับรัฐบาลในสิ่งที่คิดว่าไม่เห็นด้วยอย่างไรขึ้นมาบ้างอันนี้ก็คงจะต้องมาพิสูจน์ในอนาคตเพราะโลกในวันนี้การบริหารจัดการยากมากๆครับ
อืม
ผมจะเริ่มที่ตรงนี้ก่อนครับ
ค่ะ
ครับเชิญครับ
ทีนี้ที่อาจารย์บอกว่าเอาละผู้ว่าธปท.ควรที่จะต้องดำรงในเรื่องของความเป็นอิสระความเป็นตัวของตัวเองสมมุติเฉยๆนะคะสมมุติว่าเอาละถ้าผู้ว่าธปท.เนี่ยเห็นพ้องต้องกันกับทางรัฐบาลแต่การทำงานทั้งหมดเขาก็มีองค์รวมมีบอร์ดมีอะไรแบบนี้ก็ใช่ว่าผู้ว่าธปท.เพียงคนเดียวจะสามารถ
ใช่เลย
ใช่ไหมคะ
ใช่เลย
อืม
เพราะฉะนั้นผมถึงได้เรียนว่าผู้ว่าบอกว่ารัฐบาลตั้งมาผู้ว่าเฮ้ยคุยรถคุณจะต้องบอกทางด้านของคณะกรรมการกนง.ด้วย
อืม
แต่ตัวนี้อาจจะง่ายขึ้นถ้าบอกสมมุตินะนี่สมมุติว่าถ้าเกิดผู้ว่าเนี่ยอยากจะเอาตามรัฐบาลอาจจะกระซิบ คุณก็ไม่ต้องทั้งหมด
อืม
ทุกคนกระซิบเสียงข้างมากก็พอแล้ว
เออ
นะครับในกรณีก็มีส่วน
อืม อืม
ช่วยนะครับได้ขึ้นมาแต่ต้องยอมรับว่าไม่ใช่งานการที่สอง
อืม
รัฐบาลก็ทำต่อได้ ไอ้คนไหนว่าที่มันยังไงครับที่มันจะถึงกำหนด
อืม
อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนโครงสร้างได้หรือไม่ต้องถึงกำหนดบีบเลย
อืม
นะครับถ้าสมมติอันนี้เป็นการสมมติบีบเลยคนที่หัวแข็งเพื่อที่ใช่คณะกรรมการอันนี้หมายถึงถ้าว่ากันไปแล้วถ้าเกิดว่าไม่เห็นด้วยแต่ก็ยอมรับว่าไม่ใช่การตัดสินของผู้ว่าแต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะบอกว่ากนง.หรือว่าทางผู้ว่าในบริบทปัจจุบันเนี่ย
อืม
ปัญหาที่เกี่ยวข้องรัฐบาลจะลดน้อยลงไม่ใช่เพราะอะไรครับ เพราะว่าบริบทปัจจุบันเนี่ย มีความเป็นไปได้สูงมากที่ใครก็ตามมาพูดว่าต้องลดดอกเบี้ย นะครับเพราะที่ลดดอกเบี้ยเพราะอะไรครับเพราะว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยต่อจากทรัมป์เนี่ยอัตราการเติบโตเนี่ยจะลดลงประเทศไทยก็มีการวิเคราะห์ว่าอัตราการเติบโตจะเหลือ 1.5 1.4 นะครับแต่อันนี้ก็มีเรื่องหนึ่งที่ รัฐบาลก็บอกเฮ้ยรัฐบาลทำไมทางแบงก์ชาติตอนนี้มันบอก 2.1 ผมไม่เห็นด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่ผมเชื่อว่าใครก็ตามมาเป็นผู้ว่าแบงก์ชาติขณะนี้ถึงจุดหนึ่งผมคิดว่าต้องลดดอกเบี้ยในปีนี้อาจจะลดดอกเบี้ยอีกครั้งสองครั้งก็เหมือนกับทางด้านของอะไรครับทางด้านของผู้ว่าแบงก์ชาติของอเมริกาหนึ่งในนั้นเขาตอนนี้บอกยังไม่ลดเพราะฉะนั้นก็บอกเลยขณะนี้ยังไม่ลด โอกาสที่จะลดครั้งแรกลดต่อไปอาจจะเดือนตุลาเพราะเขาต้องการดูว่าผลกระทบจากทรัมป์เนี่ยมันยังไงบ้างซึ่งทรัมป์นี่พอใจมากจากให้ออกทางรัฐมนตรีคลังบอกอย่าเพิ่งออกเลยยังไงเขาก็ต้องลดเพราะฉะนั้นในกรณีผมคิดว่าความขัดแย้งกับรัฐบาลในบริบทอันนี้
อืม อืม
ใครก็ตามมาเป็นผู้ว่ายังไม่มีแต่ในอนาคตมีครับเพราะในอนาคตโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นต้องยอมรับอย่างที่มีเพราะอะไรครับเพราะประเทศไทยมีเชื้อ
อืม
ของความขัดแย้งอยู่ในนั้น
อืม
เชื้อตัวนี้คืออะไรครับหนี้สาธารณะของเราเนี่ย 65% มันควรจะ 60 การขาดดุลก็ประมาณเนี่ย
อืม
4.5 โดยปกติ3สูงสุด
อืม อืม
นะครับในรอบ 20 กว่าปีนี่คือมูดดี้มาเตือนรัฐบาลเตือนบอกว่าอะไรครับลดเขาเรียกเอาลุกแต่ไม่ได้ลดตรงนี้แหละครับที่อาจจะเป็นปัญหาสำหรับความขัดแย้งระหว่างการเงินกับการคลังได้เพราะว่าถ้ารัฐบาลมีการกระตุ้นตรงนั้นแหละครับที่จะเป็นเครื่องพิสูจน์ท่านผู้ว่านะครับว่าถ้าถึงจุดหนึ่งจะมีความกล้าหาญและจะต้องมีอะไรหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จุดเริ่มต้นอาจจะไม่เป็นปัญหาบริบทแต่ตัวนี้ไม่ได้จบจะต้องมาดูต่อไปครับเพราะว่าบริบทที่โลกมีการแปรปรวนทุกวันนี้มันอธิบายการบริหารจัดการไม่ใช่ของง่ายเลยครับ
ครับอาจารย์ครับผมเนี่ยอยากให้ดอกเบี้ยเงินกู้กับเงินฝากนะมันไม่ต่างกันแบบนี้มันต่างกันเยอะแบบนี้ไปไม่ไหวนะครับเคยคุยกับไอ้ผู้ลงทุนเขาบอกว่าแบงค์เนี่ยโง่ที่สุดเลยไม่ต้องทำอะไรเลยคิดแต่ดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากเขาที่ต้องคิดจะส่งออกยังไงอะไรยังไงแล้วเอาเงินมาให้แบงค์หมดเขาขาดทุนเขาบอกบางคนจะ ต่างกันไม่เกิน 3-4% ไอ้นี่ต้อง 7-8% ทำไงดีครับอาจารย์
อันนี้ต้องยอมรับนะว่าบริบทมันต่างกัน บริบทที่มันต่างกันคืออะไรครับ ตอนก่อนหน้านี้ที่แบงก์กำไรเยอะ เมื่อปีที่แล้ว โอ้โหถ่างกันใช่ไหมฮะเพราะอะไรครับด้านหนึ่งดอกเบี้ยสูง
ใช่ครับ ครับ
แต่เงินฝากต่ำ
ครับ
โอ้โหแบงก์ออกมาถูกเล่นงานเลยแต่ไม่ใช่เมืองไทย
ครับ อ่า
ในต่างประเทศถูกแบบนี้ทั้งนั้นแต่ถามว่าทำไม
ครับ
เพราะตอนนั้นที่ดอกเบี้ยมันสูง ก็เพราะว่าเงินเฟ้อมันสูง
ครับ
เราเห็นนะเงินเฟ้อเนี่ยในทั่วโลกเนี่ยของอเมริกา 9% ก็โหยดอกเบี้ยเนี่ยขึ้นไปสูงมากเลยยุโรปก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นนี้ในกรณียุโรปก็เหมือนเมืองไทยถูกประชาชนด่าเฮ้ยไอ้พวกต่างๆแต่ตอนนี้คุณสังเกตดูกำไรของแบงก์ลดลงแล้วนะครับ
อืม อืม
เพราะอะไรครับเพราะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือธนาคารจำเป็นอย่างยิ่งต้องมีเขาเรียกว่ามีการรักษาเสถียรภาพของการคลังเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงเพราะฉะนั้นการที่เขามีกำไร ก็หมายความว่าก็ดีสำหรับเราแต่ถ้ามันกำไรมากเกินไปก็อีกเรื่องหนึ่งดียังไงครับเพื่อจะได้มีเงินสำหรับมารองรับเพื่อไม่ให้เกิดวิกฤต
อืม
1997 วิกฤต 1997 ที่เกิดจากเรื่องค่าเงินบาทธนาคารต่างๆเนี่ยล้มไป56 แห่งเงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงมีปัญหาหมดเลยเพราะหลังจากนั้นนะครับก็เลยเกิดปรากฏการณ์ของอะไรครับการปรากฏการณ์ของ
ครับ ครับ
แม้กระทั่งในต่างประเทศมีปรากฏการณ์ของอะไรครับจะต้องรักษา เงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงในลักษณะที่สูงเพราะฉะนั้นในด้านหนึ่งมันก็ดีครับแต่ด้านหนึ่งก็ต้องยอมรับว่าเป็นการเอากำไรเกินควรไหมอันนี้ก็ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าจริงๆเราควรจะลดได้ในระดับหนึ่ง
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นส่วนของดุลยพินิจแหละครับว่าเฮ้ของเราเนี่ยครับที่มันกำไรอย่างที่คุณว่าเลยถ้ามันสูงเกินไปหรือเปล่า
ครับ อืม อืม
นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่อยู่ที่ตรงนี้แต่ที่ผ่านมาโดยปกติมันจะมีการผ่านกันอยู่ตรงนี้แต่การถ่างตรงนี้ชักจะลดน้อยลงดอกไอ้ตัวเงินเฟ้อตรงนี้เราเนี่ยยังไม่ถึง 1% เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีก็คงคิดว่าแนวโน้มในการลดดอกเบี้ยมันเริ่มไปแล้วและคงจะต้องลดต่อแน่นอนครับซึ่งอันนี้จะช่วยให้ไอ้การถ่างตัวนี้ลดลงคุณดูกำไรของแบงก์เนี่ยเริ่มลดลงไปแล้ว
ครับ
และแบงก์ตอนนี้เห็นไหมคุณได้ข่าวเอามาเลยครับต้องบริหารป้องกันเรื่องของอะไรครับไอ้ความเสี่ยงจากเรื่อง NPL
ครับ
และอีกหนึ่งที่รัฐบาลทำ
อืม
อืม
ช่วยลดอีกด้านหนึ่งคืออะไรไอ้ที่เงินส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทางด้านแบงก์ให้กับทางด้านของรัฐบาลบอกเลยเงินส่วนนี้ไม่ต้องให้
อืม
เห็นไหมรัฐบาลที่ชุดเนี้ย
ครับ
มาให้เพื่ออะไรครับเพื่อที่จะมาช่วยลดเรื่องของดอกเบี้ยมาช่วยเรื่องหนี้ครัวเรือนอะไรต่างๆเหล่านี้ก็มีความพยายามตรงนั้นแต่ผมเห็นด้วยกับคุณว่าบางครั้งที่ความแตกต่างนั้นอาจจะไม่ได้เกิดกับความจำเป็นความจำเป็นต้องถ่างแน่นอนแต่ทางในระดับไหนอาจจะมีดุลยพินิจที่มันเกินเลยไปได้อันนี้ต้องยอมรับครับ
ครับ ครับ
อืม
อาจารย์ครับแล้วภาษีทรัมป์เนี่ยถ้าเราเนี่ยเกิดมากกว่าเวียดนามที่ว่าโอ้โหเราจะมีปัญหากับเวียดนามมากส่งออกเหมือนกันถ้าเกิดอย่างนี้อาจารย์ วิตกไหมครับ
ยังไงต้องเกิดแน่นอนครับ
เหรอครับ
ที่อาจารย์สามารถทำนายได้
ครับ
ตอนนี้เวียดนาม เก็บ20กับ 40 40ก็คือเรื่องของการสวมสิทธิ์
ครับ ครับ
20คือทั่วไป
ครับ
ลดทั้งหมด
ครับ
สิงคโปร์ทางด้านฟิลิปปินส์19
ครับ
เวียดนาม19อินโดนีเซีย 19
ครับ
ใช่ค่ะ
ญี่ปุ่น
ครับ
ใช่ค่ะ
15ของเรานะครับอาจารย์ได้บอกถ้าสามารถต่ำกว่า20ได้ ไม่ใช่หมายความว่ารัฐบาลเก่ง เก่งแบบมนุษย์ นะครับคุณลดต่ำกว่า19ไม่ได้ครับ
ครับ
เดี๋ยวจะบอกแต่ถ้าลดจาก19ไม่ใช่รัฐบาลเก่งผมต้องมาดูว่าเนื้อในเนี่ยต้นทุนนะที่เรายอมเขาว่าเราเสียอะไรในการเจรจาที่เก่งไม่ได้หมายว่าลดเก่ง
เออ เออ
ต้องมาดูว่าดุลยภาพเราเสียไปเท่าไหร่แต่ถ้าหากเราวิเคราะห์อย่างเป็นระบบนะครับ
เออ
เรานะต้องสูงกว่า 3-4 ประเทศนี้แน่นอน
อืม
อ๋อ
นะอย่างเก่งก็คือลดลงมาจาก30ตอนนี้มา36เหลือ 20
36
ใช่ครับ
กว่าแน่นอน
ครับ
ถามว่าเราไปสู่20 19ไม่ได้เพราะหนึ่ง คุณดูนะเอาประเทศอาเซียนปนกัน
ครับ
ทางด้านของ ประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์และเวียดนาม
ค่ะ อืม
ถือเป็นพันธมิตรของอเมริกา ถามว่าทำไมถึงเป็นพันธมิตรอธิบายง่ายถ้าเราติดตามนะครับแนวคิดของอเมริกาตั้งแต่สมัยของไบเดนเวลามีการเขาเรียกว่า supply chain จะต้องมีการเขาเรียกว่าไปลงทุนในประเทศที่เป็นมิตรปรากฏว่าตั้งแต่สมัยไบเดนบอกว่าเวียดนามเป็น friendshoring เป็นมิตรอินโดนีเซียไม่มีไทย นะครับส่วนทางด้านฟิลิปปินส์มันเป็นพันธมิตรนานแล้วยิ่งทางด้านมาโกสตอนที่คุณดูวันสองวันนี้สิครับอเมริกาฉลองใหญ่แถมบอกว่ารักฟิลิปปินส์มากรักเรื่องและกำแพงภาษีเหลือศูนย์แต่ว่าถามว่ารักเพราะอะไร military นะครับก็คือทางด้านฐานทัพอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองดูจากอันที่สองนะครับเขานะครับบอกว่าประเทศที่เขาจะเจรจาก่อนเนี่ยจะเป็นประเทศที่หนึ่งคุยกันง่ายเป็นมิตรสังเกตดูจะมีอินโดนีเซีย
อ๋อ อืม อืม
เวียดนามเกาหลีเหนือใต้
อืม
ญี่ปุ่น นะครับอินเดีย ไม่มีไทยเลย
อืม
ไทยเรายังงงๆอยู่ในตอนแรกเมื่อกดดันเราอันนี้เป็นตัวที่สอง
ครับ ครับ
ตัวที่สามที่อธิบายว่าสมมติว่าเราเนี่ยครับกับเขาเนี่ยครับนะครับดีรู้ที่ว่าประเทศนั้นให้อะไร เวียดนามยอมกำแพงภาษีเหลือศูนย์ครับ
อืมใช่ค่ะทุกรายการ
100% ฟิลิปปินส์กำแพงภาษี
ใช่ค่ะ
ครับ
100% ทางด้านของอินโดนีเซีย 100% ญี่ปุ่นไม่ได้
ครับ
100% แต่ญี่ปุ่นยอมเรื่องข้าว
อืม
นะครับเพื่อแลกกับรถยนต์
อืม
อืม
ถามว่าประเทศไทยกำลังปรับใหม่
อืม
ยอมเขา
อืม
90% ของเขา 100% กับ 90% เนี่ยเขาจะรักใครมากกว่าครับ
ลอยครับ
นะครับ
ลอยครับอ่า
เห็นไหมครับและข้อ2ญี่ปุ่น นอกจากว่าจะลด 15% เพื่อแลกกับเรื่องรถยนต์ข้าว
ครับ
ญี่ปุ่นไปตั้งกองทุน 540,000 ล้านเพื่อมาลงทุนในสหรัฐอเมริกา
โอ้โห
อืม
เกาหลีใต้กำลังถูกกดดันให้ทำตรงนี้
โอ
นะครับเพราะฉะนั้นถามเลยไอ้เราบอกรัฐบาลโอ้ยเราจะไปลงทุนเรื่องอะไรเรื่องของเกษตรแปรรูปเรื่องของอะไรครับเรื่องของไอ้แก๊สกระจอกมากเลยของ
้
อ่า
เขา 540,000 ญี่ปุ่นนอกจากนั้นยังจะตกลงกันว่าจะมีการเชื่อมโยงเรื่องของแก๊สเรื่องของอะไรครับไอ้ท่อแก๊สจาก阿拉สก้า
ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นคุณดูง่ายๆอย่างที่อาจารย์ได้บอกถามเลยครับว่าเราเนี่ยครับ จะถ้าเข้าได้ยิ่งกว่านั้น3ประเทศนี้ยังมีลักษณะที่ไม่ได้วางตัวในลักษณะที่ไม่ได้ใกล้ชิดกับจีนแต่ไม่ได้ขัดแย้งกับจีนยกเว้นฟิลิปปินส์
อ่า
เขาดูเวียดนามหัวแต่ตีนขาดก็ไม่ได้อยู่กับจีน
อ่า อืม
นะครับเรื่องของอินโดนีเซียก็ไม่ใช่
อืม
และอินโดนีเซียยังมีความสำคัญอีกด้านหนึ่งเป็นประเทศที่เป็นมหาอำนาจอยู่ใน G20 เป็นกลุ่มมุสลิมที่สายกลางเพราะฉะนั้นฟิลิปปินส์มีฐานทัพของเราไม่มีองค์ประกอบที่มันใกล้ชิดแต่อย่างน้อยที่สุดเราไม่เวอร์คือใกล้ชิดกับจีนแบบอะไรกับกัมพูชากับเมียนมาเห็นไหมกัมพูชาเมียนมานะครับกับนี่กัมพูชาโดน36เมียนมากับเราโดน40 โดนมองในแง่นี้ของเราโดน36แต่ของเราเขามองอะไรเราไม่ได้ใกล้ชิดกับจีนถึงขั้นเมียนมาแต่เราก็ไม่ได้ใกล้ชิดกับอเมริกามองว่าเมืองไทยด้วยซ้ำเอ็นเอียงมาทางจีนดูได้จากไหนดูได้จากหน้าคุณลองฟังดูใน
ครับ ครับ
YouTube อ่ะพอพูดถึง
ครับ
YouTube ทีไรพอพูดปั๊บจะมีเสียงด่าอเมริกาเป็นประจำเลยแล้วก็มีลักษณะพูดว่าจีนอย่างโน้นอย่างนี้แล้วดูการฉลองเลยครับฉลองวันเกิดของจีนน่ะกับ
อ่า <laughs> อ่า
อ๋อ
วันเกิด วันชาติของจีนน่ะ
อ่า
ค่ะ
กับเรื่องของความสัมพันธ์ครบรอบเนี่ยไทยยิ่งใหญ่กว่ากันนะในประเทศ
อืม ใช่ใช่
นะครับอันนี้เป็นตัวที่สองตัวที่สามอุยกูรัฐมนตรี
เออ เออ
อืม
ต่างประเทศอะไรครับมาเรียวยั่วมาก
เออ
เพราะฉะนั้นดูอย่างนี้มันจึงไม่น่าปฏิเสธเลยว่าทำไมเราจึงอยู่หลังๆในการเจรจาและพอรอบแรกไปแล้วยังไม่สำเร็จรอบสองน่าดีขึ้นแต่ดีขึ้นเทียบกันแล้วของอื่นเขา100ของเรา90ของเขามีเรื่องของฐานทัพของเขามีเรื่องของความสัมพันธ์ของเราไม่มีตัวนั้นเลยเพราะฉะนั้นถามเลยครับเราจะได้20กับ19ได้ยังไงและสิ่งที่เขาถามก็คือให้เรากักไว้
อ่า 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 อ่า
10% กักไว้ทำไมเพราะว่าญี่ปุ่นจะกักข้าวกักเท่าไหร่อเมริกาไม่ยอมตอนหลังต้องยอมให้เอาข้าวจากอเมริกาแต่เขาดีฮะไม่ได้ยอม 100% นะครับยอมให้เอาข้าวเพื่อแลกกับสิ่งที่สำคัญกว่าคือรถยนต์เขา 15% เพราะรถยนต์เท่ากับเศษ1/4ของการส่งออกของญี่ปุ่น
อ๋อ
แล้วก็ข้าวยังรักษาไม่เป็นการเสียสละแต่ของเราเนี่ยเขาจะตั้งคำถามกักไว้ทำไม
เออ
เพราะฉะนั้นนี้การเจรจายังไม่จบเขาจะยอมเรากักไหมและถ้าเกิดเรายอมเขา นะครับเหลืออีก 90% ถามว่ากระทบกับเกษตรกรเราไหมรัฐบาลมีมาตรการเตรียมการป้องกันช่วยเหลือเกษตรกรเหล่านี้หรือไม่มันจะต้องมีการเตรียมการครบวงจรครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่อาจารย์ว่าไว้แม้ว่าจะยังไม่รู้คำตอบแต่ผมก็คิดว่าเราได้ต่ำกว่า30ดีขึ้นดีแล้วเพราะว่าดีกว่าเก่าแต่จะเป็น20 10กว่าเนี่ยมันมีเหตุผลที่คิดไว้ในตอนต้นเราจะไปเปรียบเทียบกับเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็อีกญี่ปุ่นเกาหลีใต้เป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นก็จะอยู่แถว20กว่าก็น่าจะพอใจแล้วครับ
โอ้สิ้นหวังเพราะฉะนั้นไอ้20อย่าไปหวังเลย
อืม
เอาสัก34ยังพอได้นะอาจารย์ฮะ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจ
ฮะ ครับ
ถ้าได้สัก25 26นะมันก็ยังพอถูกถ่ายไปได้เพราะว่าสินค้าบางตัวมันไม่ได้อ่อนไหวต่อราคา
ฮะ
นะครับและบางตัวเนี่ยทางฝ่ายผู้นำเข้าเนี่ยเขาก็ช่วยอะไรต่างเพราะฉะนั้นก็ขึ้นดูอย่างจีนเนี่ยไตรมาสที่2เขาโดนเล่นงานตั้งแต่ไตรมาสแรกเลยนะครับ
ครับ
พอไตรมาสที่2เนี่ยนะครับในกรณีปรากฏว่าไงไตรมาสที่2มันเริ่ม Liberation Day แล้วจีนก็โดนตั้งแต่เท่าไหร่ครับนี่อัตราการส่งออกสูงสุดสูงมากเลยก็แสดงว่าอะไรครับมันไม่ได้อ่อนไหวต่อราคาเท่าไหร่เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจถึงขนาดนั้นว่าถ้าเรา25 26นะอาจจะแย่หน่อยแต่ก็เรียกว่าไม่ได้ถึงขนาดเลวร้ายจนเกินไปครับต้องยอมรับนะครับฉะนั้นผลกระทบที่อาจารย์บอกถ้ามันอยู่แถว25
โอ้โห
26นะครับในกรณีเขาตั้งเป้าหมายไว้ว่าถ้า36เราจะโดนถ้าคือองค์การอะไรครับเอกชนบอก 7-8 แสนล้านผมให้คำนวณนะครับ เราส่งออกเนี่ยเท่ากับ 60% ของ GDP เราประมาณ 18-19 ล้านล้าน
ครับ
60% ก็ประมาณ 12 ล้านล้าน สัดส่วนของอเมริกาสูงสุดประมาณ 14% 14% ต่อ 12 ล้านล้านก็ประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ 1.7 1.8 ล้านล้าน 1.7 ล้านล้านไม่หมายความว่าเราหายหมดเพราะฉะนั้นอาจจะหายไปสักเท่าไหร่ครับหายไปสัก1 ใน 3หรือ2 ใน 3เพราะตัวเลขก็คงจะเสียหายตั้งแต่ 500,000 จนทั้ง 7-8 แสนครับเพราะฉะนั้นนี้ก็พอจะประเมินได้ว่าถ้ามีการตั้งไว้นะครับถ้าในลักษณะถ้าสูงหน่อยนะครับก็หมายถึงว่าอาจจะ 7-8 แสนถ้าหากว่าไม่สูงจนเกินไปนะ 5-6 แสนครับในกรณีต้องเกิดแน่เพราะว่าภาษีมันสูงขึ้น นะครับแล้วภาษีอื่นและอย่าลืมอเมริกาขึ้นภาษีจาก 2.5 ขณะนี้ภาษีของอเมริกาที่เก็บ 17% ครับ
ครับ
แล้วเราจะเห็นได้ชัดว่าอเมริกามีรายได้จากการที่เขาเล่นงานอย่างนี้ตอนนี้ประมาณ 50,000 ล้านแล้วครับเพราะฉะนั้นผลกระทบต่อไทยนะครับมันก็น่าคิดแต่ยังไม่ต้องตกใจครับนะครับว่าโอ้ยประเทศไทยจะย่อยยับถึงขนาดนั้นไม่ถึงขนาดนั้นครับเศรษฐกิจก็ยังพูดง่ายคงจะขยายตัวอยู่ใน
โอ้โห
1% กว่าๆนะครับนะขึ้นอยู่กับว่าโดนมากโดนน้อยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างแบงก์ชาติชุดปัจจุบันจะบอกให้2
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์กว่าแต่ว่าหลายคนก็บอกเฮ้ยมันคงไม่ถึงผมก็เลยให้อยู่ใน 1% กว่าๆครับในการขยายตัวครับ
อืม อืม
แล้วสถานการณ์ที่ไทยเรารบกับกัมพูชาอยู่ในตอนนี้นี่จะส่งผลกระทบอะไรไหมคะอาจารย์คะ
มันกระทบด้านการเมือง เราก็จะมีลดเขาเรียกอะไรครับเรื่องของสถานการณ์ทูตไล่ทูตเขาออกเอาทูตของเรากลับมาเป็นการลดระดับแต่ว่ายังมีความสัมพันธ์อยู่นะเพียงแต่ลดระดับลงเพราะผลกระทบจริงๆจะเป็นผลกระทบทางด้านการเมือง
อืม
เรื่องความมั่นคงคนไทยก็รู้ตายไป 7-8 คนแล้วใช่ไหม
ใช่ครับยิ่ง
เรื่องต่างๆนะ
ไม่
12แล้วค่ะ
ส่วนด้านการด้านเศรษฐกิจนะครับอะไรต่าง จะกระทบกันไม่มากนักกระทบเรื่องการค้าชายแดนนะครับแต่กระทบกับเรื่องแรงงานผมยังไม่น่าจะกระทบเท่าไหร่เพราะอะไรก็แรงงานส่วนใหญ่เขาไม่กลับเลยนะครับแล้วการความค้าโดยทั่วไปนอกจากนั้นก็ยังโอเคอยู่เรื่องของอะไรครับประชาเรายังเป็นสมาชิกของอะไรครับอาเซียนแล้วก็มีเขาเรียกว่าเรื่องของอะไรครับ อาเซียนประชาคมอาเซียนนะครับประชาคมอาเซียนทางด้านความมั่นคงมันก็ไม่มีเอกภาพอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นนั้นแต่ประชาคมอาเซียนทางด้านเศรษฐกิจไม่ถูกกระทบ
ครับ อืม
นั่นหมายความว่าไอ้ที่เราลดกำแพงภาษีระหว่างกันตั้งแต่ 2015 ที่มีสัญชาติอาเซียนไม่ถูกกระทบแถมตรงนี้จะไปสู่ประชาคมอาเซียน 2045 ซึ่งในอนาคตก็จะมีการลดอุปสรรคด้านที่ไม่ใช่กำแพงภาษีเพราะกำแพงภาษีลดเกือบจะเหลือศูนย์แล้ว
อืม อืม
ก็จะมีอุปสรรคด้านมาตรฐานสินค้าพวกนี้ไม่ถูกกระทบครับนะครับต้องยอมรับนะแต่กระทบบ้างในเรื่องการค้าชายแดนเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงผลกระทบในทางเศรษฐกิจจะมีจำกัดพอสมควรไม่มากเท่าไหร่ครับ
อืมค่ะ
ครับ
แหมชัดเจนค่ะ
นะ ครับกราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับแหมกระจ่างมากเลยครับกราบขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบ ขอบพระคุณอาจารย์นะค
ครับขอบคุณ
ครับครับ
ะ
มากครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีครับ
ะ โอ้
โอ้ได้เยอะเลยนะอาจารย์สมชายได้อีกหลายเรื่องเลยนะแฟนๆช่อง13เนี่ยจะได้ทราบกันไม่ต้องเป็นกังวลมากนะครับยังไงโดนแน่แต่ว่า
ได้ความรู้หลายเรื่องเลย อืม
มันไม่ได้อย่างเวียดนามไม่ได้อย่างฟิลิปปินส์ไม่ได้อย่างญี่ปุ่นแต่ก็ยัง พอหายใจได้
ไม่ต้องกังวลกันไปมากนักนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง 13 สยามไทยนะคะ รวมไปถึงฝากน้ำก้านตองเอาไว้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งยวดให้กับเราชาว 13 สยามไทย และขอบคุณช่างผมด้วยนะคะ จาก Quilly Beauty ไปกันได้ที่ปั๊มปตทถนนรามอินทรากม3นะคะ โทรสอบถามได้ที่ 095 994 6262 095 994 6262 วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ